นักฆ่าในเงามืด ความจริง หรือแค่ตำนาน นินจา หรือชิโนบิ เป็นสายลับในญี่ปุ่นยุคโบราณที่มีบทบาทสำคัญในยุคสงคราม พวกเขาได้รับการฝึกฝนเพื่อทำภารกิจลับ เช่น การสอดแนม การลอบสังหาร และการก่อวินาศกรรม แม้ว่านินจาจะมีตัวจริงในประวัติศาสตร์ แต่พวกเขาก็ไม่ได้มีความสามารถเหนือมนุษย์อย่างที่มักปรากฏในนิยาย ตำนานของนินจาได้รับการสร้างขึ้น และเสริมแต่งผ่านหลายศตวรรษ โดยภาพลักษณ์ของนินจาที่มีทักษะพิเศษ เช่น การล่องหน การเคลื่อนไหวเงียบสนิทสนิท และการใช้เครื่องมืออาวุธลึกลับ ถูกขยาย และกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมญี่ปุ่น ผ่านการเล่าขานในนิทานพื้นบ้าน การแสดงละคร และต่อมาในภาพยนตร์ และสื่อต่างๆ ทำให้นินจา เป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับ ความเก่งกาจ และความชำนาญในศิลปะการต่อสู้ นินจาในประวัติศาสตร์ อาจไม่ได้มีพลังเหนือมนุษย์อย่างที่เราเห็นในภาพยนตร์ แต่พวกเขาก็เป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น และภาพลักษณ์ของพวกเขายังคงหลงเหลือ และถูกเสริมแต่งต่อไป แล้วคุณคิดว่านินจาเป็นความจริง หรือแค่ตำนาน?